สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย การแข่งขันกรีฑาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวโอลิมปิกสเตเดียม เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ในช่วงค่ำ เป็นการแข่งขันประเภท 200 เมตรชาย รอบรอง แข่งกัน 2 ฮีท เอาอันดับ 1-3 ของแต่ละฮีท และนักวิ่งที่สถิติดีที่สุดอีก 2 คน รวม 8 คน เข้ารอบชิง ภูริพล ลมกรดวัย 17 ปี ซึ่งเพิ่งคว้าเหรียญเงิน 100 เมตรชาย ลงแข่งขันฮีทที่ 2 โดยเจ้าตัวตัดสินใจทิ้งการแข่งขันไป เนื่องจากต้องการเก็บตัวไว้ลงแข่งในประเภท 4x100 เมตร เหมือนกับเจ้าต้า สรอัตดาบบัง ที่เลือกที่จะทิ้ง 100 เมตรรอบชิงไป บิวเผยว่าก่อนแข่งขันมีอาการตึงเล็กน้อย ได้ปรึกษากับทีมแล้วจึงตัดสินใจแข่งไม่จบ เพื่อถนอมร่างกายไว้สำหรับลงแข่งขันในประเภท 4x100 เมตร สำหรับบิวมีสถิติที่ดีที่สุดในการวิ่งระยะ 200 เมตร ที่ 20.19 วินาที ตอนอายุ 16 ปี ในรายการโคซูนอฟ เมโรเรียล เป็นสถิติประเทศไทย และทำให้ได้สิทธิ์ไปแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลก แต่เจ้าตัวไม่ได้ไปแข่งขัน และสถิติดังกล่าวเป็นสถิติอันดับ 3 ตลอดกาลในรุ่นอายุ 18 ปี ซึ่งอันดับ 1 เป็นเอริยอน ไนตัน จากสหรัฐ ทำไว้ 19.84 วินาที และอันดับ 2 ยูเซน โบลต์ จากจาเมกา ทำไว้ 20.13 วินาที ล่าสุดแฝดเล็ก พลตำรวจตรีสุภวนัท อาริยมงคล หัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑาไทย เปิดเผยว่า กติกาใหม่ของสหพันธ์กรีฑาโลก มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ นักกีฬาถอนตัวแบบไม่มีเหตุผลไม่ได้ บิวมีอาการตึงเล็กน้อย จึงไม่ต้องการให้เสี่ยงใส่เต็มแล้วเกิดบาดเจ็บ จึงต้องลงแข่งขันแบบไม่จบ เพราะหากถอนตัวไป มีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์ในอีเวนต์ต่อไป โดยเฉพาะ 4x100 เมตรชาย ซึ่งเป็นความหวังของทีมไทย ต้องการนักกีฬาที่มีความพร้อมสูงสุด